สวัสดีกันด้วยนะครับพี่ๆน้องๆนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่
ที่แปดมีนาคม
นะครับพี่ๆน้องๆวันนี้ผมก็จะพาพี่ๆน้องๆมาดูอ่า บี วี สิบแปด นะครับแบบว่าเห็นลูกค้าสอบถามเข้ามามากนะครับ ว่าพี่ครับไม่เห็น บี วี สิบแปด เลยนะครับ ก็วันนี้ก็จะพาพี่ๆน้องๆมาดูนะครับ ถ้าผมไม่ได้ถ่ายลงก็คือไม่มีเวลานะครับพี่ๆน้องวันนี้นะครับผมทำการแพ็คไปแล้วนะครับ อยู่ข้างหลังผมนะครับห้าใบนะครับ ตัวนี้ก็ลูกค้าอยู่นครสวรรค์นะครับ ตัวนี้นะลูกค้าอยู่นครสวรรค์นะครับ ผม ตัวนี้ก็ห้าใบเลยนะครับห้าใบนะครับ ตัวนี้ก็คือทำการแพ็คเสร็จแล้วนะครับ นี่แต่ตัวนี้ยังยังไม่เสร็จนะครับ ตัวด้านหลังนะครับ ผมเดี๋ยวผมจะพลิกกล้องเป็นด้านหลัง แล้วจะให้พี่ๆน้องได้ดู แล้วก็จะบอกขนาดว่าขนาดเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่นะครับ ไม่รวมค่าส่งนะครับพี่ๆน้องมาไปดูกันเลยครับผมนี่นะครับผมก็ทำการพลิกกล้องเป็นอ่ากล้องหลังแล้วนะครับ พี่ๆน้องๆก็ทำการแพ็คไปแล้วห้าใบนะครับ ตรงนี้ก็คือไม่ได้มีเวลาได้ถ่ายให้พี่น้องได้ดูนะครับ เพราะว่าเราเร่งงานจะส่งคุณลูกค้านะครับ ตัวนี้ก็เป็น บี วี นะครับ วันนี้ก็ปิด บี วี ไปสิบใบนะครับ ตู้อ่าสิบแปดนิ้วนะครับ ตัวนี้นะ ไม้ที่เราใช้ทำนะครับ ก็เป็นไม้อัดภูเขาอย่างดีเลยนะครับ พี่ๆน้องส่วนสีที่เราอ่าใช้ทำก็เป็นสีอ่าอะมินอ่าอุตสาหกรรมอย่างดีนะครับ สีอะมิโนอย่างดีเลยนะครับ ตัวนี้นะดูครับ รายละเอียดเดี๋ยวผมให้ดูซูมเข้าถึงรูขุมขนมาเลยเห็นไหมครับ สีละเอียดเนียนดีนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอ่าหูโค้งนะครับ หูโค้งคู่นะครับ ตัวนี้เป็น บี วี นะครับ ขนาดความสูงนะครับพี่ๆน้องๆขนาดความสูงนะครับ อยู่ที่อ่าแปดสิบเซนติเมตรนะครับ ความลึกอยู่ที่แปดสิบเซนติเมตรเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ส่วนความกว้างนะครับ อยู่ที่อ่าหกสิบเซนติเมตรนะครับ มาพร้อมตะแกรงสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ผมตะแกรงตัวนี้ก็เป็นตะแกรงนำเข้านะครับ พี่ๆน้องดูสังเกตเลยนะครับ รายละเอียดเห็นไหมครับ มันเนียนจริงๆนะครับ ตัวนี้คืองานนำเข้านะครับ ตัวนี้ก็ตู้เปล่านะครับ ผมตู้เปล่าใบละ สี่พัน นะครับ ใบละ สี่พัน นะครับ ไม่รวมค่าส่งนะครับ ค่าขนส่งนะครับ ตกใบละอ่าตีคร่าวๆนะครับ ก็ประมาณใบละสามร้อยห้าสิบนะครับ ผมตัวนี้นะก็ส่งหมดนะครับ ทั่วไทยนะครับ ส่งทั่วไทยเลยนะครับ ผมนี่เลยนะครับ สวยๆงามๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นโนโลโก้นะครับ เป็นลูกค้าจากนครสวรรค์นะครับ ก็รอรับของได้เลยนะครับ ผมตัวนี้ก็ปิดไปอีกสิบใบนะครับ ขายได้วันละเท่านี้รวยนะครับสำหรับคนที่ขายได้นะ <laughs> สำหรับคนที่ทำงานไม่ได้รวยนะครับ ตรงนี้ไม่ได้มีป่าไม่ได้มีผลและก็ไม่มีเปอร์เซ็นต์อะไรตรงนี้เลยนะครับ ถ้าพี่ๆน้องๆอยากอุดหนุนผมก็ติดต่อผ่านผมก็ได้นะครับ ให้ผมได้กินอ่าน้ำทรงน้ำชาอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆก็ช่วยถือว่าช่วยอุดหนุนผมก็แล้วกันนะครับ ส่วนด้านในก็อ่าเราทำมาดีนะครับ ตัวนี้ก็ slope อย่างดีเลยนะครับ ด้านในด้านในก็อ่านู่นครับ เราจะทำเราทำให้มัน slope ให้เสียงมันม้วนไม่ม้วนตัวออกมานะครับ ตัวนี้นะอ่าถ้าเป็นดอกดอกนะที่ผมอยากจะแนะนำนะครับ ก็ต้องอ่าพันวัตต์ขึ้นไปนะครับ พี่ๆน้องๆไม่ว่าจะเป็นอ่าแล้วแต่ว่าพี่ๆน้องๆจะชอบนะครับ เป็นแบรนด์ของกิฟหรือว่าเป็นของอ่าซาวเทคแล้วแต่นะครับ พี่ๆน้องๆ อ่าผมจะไม่พูดตรงนี้นะครับ แล้วแต่ว่าใครอยากจะไปประยุกต์ใช้เพราะว่าตัวนี้มันก็สามารถลงได้ทุกดอกนะครับ เสียงที่ออกมามันก็ดีนะครับ แต่ว่า บี วี จะเป็นเสียงที่ดังแรงนะครับ ก็เหมาะกับงานกลางแจ้งนะครับ ก็ไม่ได้แนะนำว่าไปเล่นอยู่ในโดมอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเบสมันจะแข็งเกินไปนะครับ ถ้าเราเล่นเบามันก็จะไม่ออกนะครับ ถ้าเปิดแรงมันก็จะแรงไป มันจะแข็งๆเลย มันจะไม่ได้นุ่มนะครับ แต่ถ้าเป็นในโดมนิดๆหน่อยๆนะครับ ผมแนะนำเป็น บี หนึ่งพันสิบแปด เลยนะครับ บี หนึ่งพันสิบแปด ก็ใบละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ มีความแตกต่างกันอ่าตรงนี้ก็ ห้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ก็ค่าจัดส่งก็ประมาณนั้นนะครับพี่ๆน้อง สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ นะครับ ต่อใบนะครับผม ส่งทั่วไทยนะครับ ทั่วไทย ทั่วไทยเลยนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ติดต่อผมก็มาได้ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรผมไว้อยู่ใต้คอมเมนต์นะครับผม ตัวนี้ก็ปิดไปอีก สิบ ใบนะครับ วันนี้ก็ต้องขออ่าตัวไปทำงานก่อนนะครับผม นี่นะครับ ก็ต้องแพ็คอย่างนี้ก็ต้องส่งคุณลูกค้านะครับ ลูกค้าจากนครสวรรค์นะครับ ก็รอรับของได้เลยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่มาอุดหนุนนะครับผม